สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Soupper Sub เปิดกล่องพวกนี้แต่ไม่ใช่กล่องบอลแต่ก่อนอื่นครับ ถ้าเข้ามาใหม่เพิ่งเริ่มมาติดตามซุปหรือเข้ามาเริ่มเบรกหรือลงทุนหรือสะสมก็แล้วแต่นี่เลยครับ ลิงก์ข้างล่างจะบอกว่าทุกโซเชียลของซุปมีไว้ทำอะไรบ้างกลุ่มเบรกซุปรับคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ ถ้าเข้าไปในกลุ่มแล้ว รบกวนเข้าไปดูโพสต์ที่ปักข้างบนสุดว่าต้องเริ่มยังไง อยากติดตามช่องทางอื่นข่าวข่าวการ์ดบอลการ์ดอะไรแล้วแต่ก็เข้าไปดูในลิงก์นี้มันจะบอกไว้ทุกสิ่งอย่างเลยว่าควรทำยังไงหรือควรเริ่มยังไงบ้าง ที่จะเปิดก็คือในส่วนของ ซี แซด เอ็กซ์ Crisis on Infinite Earth เล่า background ก่อนทีนะถ้าสำหรับคนที่เข้ามาไม่ทันปีที่แล้วจริงแล้ว ซี แซด เอ็กซ์ เขาออกมาเรื่อยๆแหละครับ แต่ว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเป็นซีรีส์อย่าง Outlander อะไรเงี้ยซุปไม่ได้สนใจซุปสั่งปีที่แล้วจริงแล้วมาเบรกกันด้วย แล้วก็ตัวซุปเองเปิดเล่นเยอะด้วยคือปีที่แล้วที่เป็น ซี แซด เอ็กซ์ ของ Heroes and Villains แต่ปีที่แล้วมันจะเป็นหนังยกตัวอย่างเช่น Wonder Woman อย่างเงี้ยอย่างซุปก็จะมี run Gal Gadot ทับสามสิบให้ดู หรือปีที่แล้วที่มันเป็นสเก็ตก็จะเป็นแบทแมนในหนังสองอันนี้สวยดี อันนี้เป็น sketch card นะที่ซุปเปิดแล้วได้ แล้วก็ที่ปีแล้วหนึ่งในใบที่คนตามเยอะสุดที่ซุปฟุกเปิดแล้วได้ก็คือลายเซ็น on card ของ Gal Gadot Wonder Woman ซึ่งอันนี้ on card ช่วงที่ออกมาต่อให้ทับ เก้าสิบ นี่ทับ เก้าสิบเก้า นะตอนที่ออกมาราคาเคยขึ้นไปถึง แปดหมื่น เก้าหมื่น ตอนนี้อาจจะเหลือ สามสี่ หมื่นไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าราคาโหดมาก แล้วก็เขาก็มีลูกเล่นอื่นๆ เป็นพวกแบบว่าฉากในหนังที่ทำมันเหมือนฟิล์ม อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าเป็นเหมือนฟิล์มหนังที่อยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น product ที่ค่อนข้าง high-end ทีนี้ปีนี้แตกต่างคือเขาเอาตัวละครในซีรีส์ต่างๆมา Superwoman ใครต่อใครก็แล้วแต่ The Flash แต่ว่าเป็นซีรีส์ไม่ใช่หนังคงคอนเซ็ปต์ไว้เหมือนกันมันยังเป็น high-end อยู่แล้ว ถ้าว่างไปเช็คดูราคาได้ว่าเปิดกล่องนี้แล้วได้ของโหดราคาลายเซ็นบางตัวก็จะแรงนิดนึง สิ่งแรกที่คนอยากจะถามแล้วกล่องเนี้ยมันประมาณเท่าไหร่ซึ่งกล่องสวยนะเห็นไหมฮะหน้าเว็บมันอาจจะรู้สึกจะอยู่ หมื่นสาม หมื่นสี่ มั้งครับ หน้าเว็บฝรั่งนะฮะส่งมาไทยก็ตก หมื่นห้า หมื่นหก กล่องนึงมี หก ซอง แล้วก็น่าจะมีประมาณ ห้าหก ฮิตไอ้คำว่า ห้าหก ฮิตก็คือต้องมี relic ต้องมีลายเซ็นต้องมีการ์ด run ต้องมี sketch card อ่านข้อมูลมานะ ยังไม่เคยเปิดนี่เป็นกล่องแรกที่ซุปลองเปิดเลย ความหวังเหรอ ได้ลายเซ็นโหดๆเนี่ยดูโอไหมหรือ sketch auto หรืออะไรก็แต่ก็จะคุ้มค่ากล่องแต่หลักๆ ที่อยากเปิดหรือคนไทยพี่ๆหลายคนเอาไปเปิดเยอะครับ เพราะว่ามันสวยมากกว่าที่จะคุ้มทุนเหมือนที่ซุปพูดเสมอว่ากล่อง Entertainment คุ้มทุนยากมันเป็นในเชิงสะสมมากกว่าในการลงทุน แต่วันนี้จะมาลองดูว่าเผื่อจะมีดวงหลังจากที่เคยได้ฮาแลนด์วันวันไปแล้วถ้าใครยังไม่ดูกลับไปย้อนดูได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองมาลองเปิดดูแล้วเดี๋ยว recap ให้ว่า work ไม่ work ซี แซด เอ็กซ์ นี้มาลุย มาลองดู sleeve พร้อมสุดดาวว่างูนี้ต้องใช้ thick sleeve เพราะการ์ดมันน่าจะใส่ sleeve เข้ามาไม่ได้ซุปเตรียม top loader หนึ่งร้อยสามสิบ ไว้ แล้วก็แน่นอนถุงมือสีดำที่ตอนนี้เบเกอร์ไทยใช้กันทั่วประเทศ หวังว่า จะได้ลายเซ็นดีแต่อย่างงี้ฮะ จากใครที่ดูซุปปีที่แล้วเปิด ซี แซด เอ็กซ์ เยอะเวลาซุปไลฟ์อย่างเงี้ยไอ้ลายเซ็นตัวโง่ๆเยอะมากเลยครับ คือตัวเดียวที่ได้คือเกลกาดอตถ้าอยากได้เบนแอฟเฟล็กอยากได้ The Flash ซุปก็ไม่ได้เลยนะ ได้แต่ตัวพวกตัวประกอบอะมาเป็น สิบ ใบเลย เพราะปีที่แล้วมีอยู่หนนึงซุปเปิดคนเดียวทั้งเคสเลยเหมือนกัน เพราะว่าชอบการ์ด แต่ว่าโอเคได้ sketch card ที่เป็นแบทมงแบทแมนอะไรมาลายเซ็นที่ตามหาไม่ได้งวดนี้ก็เราจะมาลองดูแล้วกันว่าจะได้ไหมกรีดเบาๆเผื่อใครอยากได้กล่อง แต่กล่องสวยครับของ ซี แซด เอ็กซ์ ทะเลือนออก นี่เห็นไหมฮะ อ่ะซองก็สวย ดูซิเราได้หกไหม หนึ่งสองสามซอง แล้วก็สี่ห้าหกข้างหลังหนาสุดเลย นี่ กล่องสวย ดีไซน์ดี ข้างหลังก็เหมือนหนาเลยปะงั้นเราเอาหนาก็หนาไว้หลังสุดป่ะแต่น่าจะเป็นผ้าเป็นอะไรมากกว่านะหกซองแป๊บเดียวเสร็จ แอบตื่นเต้นเล็กน้อย มาซองที่หนึ่งดีกว่าลายเซ็นออกก่อนเลยป่ะให้เราผิดหวังก่อนเลยหรือให้เราดีใจก่อนเลยดี หูการ์ดสวยว่ะ นี่คืออะไร base card ธรรมดาสีทองอย่างงี้ไม่รู้จริงไม่เคยเปิดยังไม่เคยดูใครเปิดเลยครับ แต่ถ้านี่เป็น base card จริงนี่คือสวยเนี่ย base card ยังสวยอ่ะอ่ะให้ดูก่อน base card ยังสวย Shrink Bomb นี่ไงแล้วมันก็มีบอกเลข สี่สิบหก Throw it like a girl Super Girl always โอ้โหการ์ดสวยจริงการ์ดสวยเลยนี่คือ base card นะเนี่ย นี่ก็ base card จะทำการ์ดโคตรสวยเลย จะบอกนะว่าลายเซ็นเลย <laughs> ทับหนึ่งหนึ่งห้า Grant Justin Asbury Barry Allen คือใครวะ The Flash เหรอ คนนี้คือ The Flash ในซีรีส์เหรอ พูดจริงพูดเล่น ไหนดูซิ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราดู อันนี้คือ Insert Star Power ปีที่แล้วก็มี Star Power แต่อันนี้น่าเป็น Star Power ที่ไม่รัน Grant แต่ว่ามันไม่ใช่ มันคือ The Flash เวอร์ชันยังไม่ได้แต่งตัวถูกป่ะ อ้าวทุกท่าน ห้าร้อยกว่าดอลป่ะ ห้าร้อยหกสิบห้า เก้า บิต พาเร็วเดียวกันเลยอะ ราคาได้เลยเอาจริงเสียดายอยากได้แบบเขาเรียกว่าอะไร อ๋ออย่างนี้ไม่ต้องร้อยสามสิบก็ได้นะ การไม่ไม่หาเดี๋ยวต้องใช้ top loader ร้อย <laughs> อาจจะไม่ใช่ใบที่เราอยากได้ แต่มูลค่ามันได้ครับ แต่อยากได้ที่มันเป็นรูป The Flash มากกว่าใส่ชุดแล้วไงนี่ถ้า top loader ร้อยก็น่าจะได้นะจริงๆน่าจะเหลือๆได้ top loader ร้อยกำลังดีไม่แน่นจนเกินไปนี่ได้เป็น insert แต่ base card สวยเลยครับ สวยปีที่แล้วอย่างมั้งเนี่ย base card เนี่ยหนึ่งซองผ่านไปไวมันก็ถ้าถ้าเราถ้าเราได้ auto แล้ว เราควรยังจะมี sketch card ควรจะมีการ์ด run ควรจะมีการ์ดผ้า เห็นสีเขียวๆอยู่ something แต่ว่าซองเขาทำยากนะมุมหักหมดนะ อันนี้ก็ base card ยังคงตื่นเต้นกับความสวยของ base card น่าเก็บว่ะ เอาจริง น่าเก็บเลย อ๋อ Barry Decision นี่ไง มีความรู้สึกไหมฮะว่า ออกกล้องมันอาจจะมืดไปหน่อยนะ เพราะว่าการ์ดมันทำมาเป็นสีดำๆหมด Crisis ทับสี่สิบห้า สวย Book of Destiny นี่น่าจะเป็น base card parallel ที่เราควรจะได้ต่อหนึ่งกล่อง แม่สีเขียวนึกว่าจะเหมือนบอลทับห้าแต่ทับสี่ห้าก็เอา สวย ไม่รู้พูดคำว่าสวยกี่รอบแล้วอะแต่การ์ดมันสวยจริงทุกท่าน ขอบอกนี่ base card สี่ใบกล่องแรกเราได้ base card สามที่ว่าซุป list break ไว้ในไทยด้วยเหมือนยังไม่ค่อยมีใครสนใจเลยอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรแต่ว่าถ้าไปดูราคา eBay จะเห็นว่า resale value ของลายเซ็นของอะไรแม่งโคตรดี base card ครับ จะไม่พูดคำว่าการ์ดสวยแล้ว Justice League โอ้โหอันนี้เท่ดีว่ะ อันนี้เท่ดี เฮ้ยรูปนี้ก็เท่ Age of Heroes ขนาดนี้รันคงเจ๋งเนาะ คิดคืออะไรอะ เป็น insert run ทับร้อยห้านี้ สูงไปนะ The Monitor ที่เขาการันตีนะว่ามันควรจะมีสเกจหรือมีผ้าบ้างอันนี้เป็น insert run นะ Star Power เหมือนที่เมื่อกี้ซองแรกออกไป แต่ในเมื่อได้ลายเซ็น The Flash ไปแล้วต้องไม่มีอะไรดีเหลือแล้วปะ มา Oliver's Legacy Base Card Recruiting ให้เดาว่านี้น่าจะเป็น Sketch Card ขอตัวดังหน่อย อุ๊ย โอ้โห แต่ว่า Sketch Card มันต้องวัดกันที่ตัวศิลปินอะ Artist Name Berk Senturk เหรอดังไหม Berk Senturk ไม่รู้จริงว่ะอ๋อเดี๋ยวนี้เขามี Artist Name กับ Artist Signature ให้ด้วยว่ะ ดีจัง แต่ว่า Sketch Card ทั้งหมดเป็น one one นะ แต่นี่คืออะไร Supergirl อยากได้เป็นแบบ Sketch Card close up มากกว่าถ้าเอาจริง แต่โอเคได้ sketch card มันหนึ่งซึ่งห้ามพูดว่าสวยแล้ว อันนี้หนาเต๋อเลยอ่ะ อันหนึ่งน่าจะเป็น ผ้าเดาว่าเป็นผ้า อันนี้น่าจะเป็นแค่ insert ที่ไม่ run ให้ซุปดาวนะ ที่อยู่ในซองนี้ Dawn of Time Ryan's Plea Star Stuck โอ้ได้ run อีกใบ Superman versus Superman ทับร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นสีแดง เฮ้ยแต่ก็โอเคนะ ถ้าแบบทุกซองมีฮิตหมดเลยอ่ะ ก็ not bad ไปอยู่ที่ว่าฮิตอะไรยิ่งถ้าเป็นการสะสมอ่ะ แอบประทับใจครับ แต่รู้ว่าโอเคกล่องมันแพงแหละแต่ว่า น่าสนน่าสนชอบสวยดีฮะ แตกต่างจากการ์ดบอลดิ มา ดูซิเราได้ผ้าอะไร น่าจะเป็นผ้าป่ะ relic ที่เขาการันตีป่ะ พวกนี้คือ base card เมื่อกี้ที่เราได้ใบนี้ใบ run ใครอะโอ้โห ทับซะสูงเชียร์ Authentic Wardrobe ทับสองร้อยห้าสิบ ไม่น่าใช่ตัวดัง <laughs> From Supergirl แต่ว่าไม่ใช่ตัว Supergirl เง่เง่รันสูงด้วย ไม่ใช่ตัวละครหลักด้วยแต่อย่างว่าจะหวังอะไรเยอะว่าในเมื่อเรียกอะไรนะ ได้ลายเซ็นดีไปแล้ว คงหวังมากไปที่จะได้ทั้งลายเซ็นดีและผ้าดี ถามว่ากล่องนี้คุ้มไหม คุ้มอยู่แล้วมันคุ้มตั้งแต่ลายเซ็นเพราะบังเอิญซุปฟลุกได้ The Flash ในเชิงคนสะสมอย่างซุปอยากจะได้เหมือนปีที่แล้วคือถ้าเป็น The Flash จริง อยากได้ในชุด The Flash อันนี้คือความอยากได้ในเชิงสะสมไง แต่ว่าเมื่อออกแล้วถามว่ากล่องนี้คุ้มไหม ก็คุ้มครับ เพราะว่าลายเซ็น The Flash อย่างเดียวก็ cover ค่ากล่อง ใบอื่นที่ขายได้ยิบย่อยก็อาจจะกำไรนิดหน่อย แต่ว่าโดยปกติเหมือนที่บอกกล่อง Entertainment มักจะไม่คุ้ม แต่กล่องสวย ถูกไหมฮะ Base card ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้มา ยี่สิบสาม ใบ ประทับใจ base card สวยมาก เป็นไปได้ ซุปคงจะพยายามเก็บให้ครบเซต แต่ไม่รู้ว่าอาจจะซื้อเอาหรือว่าอาจจะเปิดอีกกล่อง สอง กล่อง มันสวยดี มันทำดูพรีเมียมมาก โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่ขี้เก็บแต่การ์ดบอลพอเห็นการ์ดพวกเนี้ยโคตรสวย base card ยี่สิบสาม ใบ ที่โอเครู้ว่าค่ากล่องมันแพง แต่อย่างน้อยทุกซอง ซึ่งกล่องมี หก ซอง ถูกไหมฮะที่บอกว่าช่วงต้น มีฮิตหมดเลย ดูซิเราได้อะไรกันบ้าง ได้ insert สอง ใบ การันตี run หนึ่ง ใบ ได้เป็นทับ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่ง ใบ กับ insert ที่ไม่ run หนึ่ง ใบ กี่ใบ การ์ด run ซุปได้ สอง ใบ ทับ สี่สิบห้า หนึ่ง ใบ กับทับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่ง ใบ การ์ด run ก็สวยเห็นชัดเจนว่าเวลา run เป็นสีเขียวสีแดงเมื่อเทียบกับ base card ธรรมดาที่เป็นสีทอง ซี ได้ทำการ์ดสวยขึ้น อันนี้อันนี้คือ base card ปีที่แล้ว อันนี้ย้ำนะปีที่แล้ว เห็นไหมเขียวกับเขียวรู้สึกว่าทำสวยขึ้น อันนี้คือปีที่แล้วนะครับ การ์ดสวยขึ้น ต้องชมเชยบริษัท ซี แซด เอ็กซ์ ที่ทำได้ดีขึ้น ได้อะไร ได้ Sketch Card หนึ่งใบ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Sketch Card เป็น one of one ดีขึ้นของ Sketch Card ก็คือ เดี๋ยวนี้เขามีให้เขียนชื่อศิลปินด้วย Artist และลายเซ็น เพราะอย่างปีที่แล้วยกตัวอย่างสมมติซุปได้แบทแมนอันนี้ถูกไหมอันนี้ของปีที่แล้วนะครับ ย้ำมันจะมีแค่ ซึ่งแบบ who the hell วะ <laughs> ไม่รู้จักลายเซ็นเขาก็พัฒนาขึ้นว่าให้ศิลปินเขียนชื่อด้วย อันนี้ก็ชมเชยว่า ซี แซด เอ็กซ์ ทำดีขึ้น ผ้าอ่าของซุปได้ตัวไม่ดีอยู่แล้วทับสองร้อยห้าสิบน่าจะเป็นตัวประกอบในซูเปอร์เกิร์ลมั้ง ถ้าผิดพลาดขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะซุปไม่ได้ดูซีรีส์พวกนี้ยอมรับตรงๆ แต่ได้ Dual Patch แล้วก็เหมือนได้บอกว่าทำไมถึงคุ้มเมื่อกี้น้องบอกแล้ว เพราะว่าได้ลายเซ็น on card ของ The Flash ทับหนึ่งหนึ่งห้าเช็ค eBay แล้วแค่ใบนี้ก็คุ้มค่ากล่องแล้วอาจจะดีไม่ได้จะกำไรจากค่ากล่องแล้ว ใส่แม็กเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะมาอยู่คู่กับน้องเกลข้าพเจ้าปีที่แล้วอยู่ด้วยกันการ์ดสวยอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือ ซี แซด เอ็กซ์ ย้ำครับเหมือนที่บอก Entertainment หลักๆ คือของนักสะสม ถามว่ามีสิทธิ์ขึ้นไหมมีอย่างเกลเหมือนบอกซุปไม่รู้ว่าเกลราคาขึ้นไปเท่าไหร่มันเคยขึ้นไป peak แล้วลงแล้วขึ้น ถ้าคุณดวงดีเปิดแล้วได้จริงแล้วถ้าได้โหดกว่านี้อีก บางใบก็เป็นหลายหมื่นแต่แสนก็มี แต่ว่าลองทำการบ้านดูแต่ซุปย้ำว่า Entertainment คือ เชิงสะสมทุกคลิปจะต้องบอกก็คือว่าถ้าคุณซื้อขายการ์ดระวังช่วงนี้คนโกงเยอะเพราะเม็ดเงินมันเยอะขึ้นสำคัญอีก สอง เรื่องก็คือ หนึ่ง การ์ดไม่ว่าจะ entertainment หรือการ์ดบอลมันเป็น nice to have ไม่ใช่ must have อีกเรื่องคือถ้ายังไม่ได้อ่านบทความที่เขียนล่าสุดไปลองอ่านดูเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ซุปคิดว่าจะเกิดขึ้นกับวงการการ์ดไทยจริงๆที่อยู่ใน Soupper Sub สุดท้ายแล้วอย่าให้เม็ดเงินสำคัญกว่ามิตรภาพครับเดี๋ยวงวดหน้ามากันใหม่สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ